ถามเจ้าตัวดิจะเอาเครื่องบินหรือเรือบิน
พี่ยิว เจ้าอะไรก็ว่าพี่เจนวะ
จะเอาเครื่องบินหรือเอาเรือบิน
เจ้าเครื่องบินหรือว่าเอาเรือบินคะ
หืม
เออ
หมีค่าอะไรกับชายคู่เบื่อจัง
ก็รอเลยค่ะ
เบอร์แมน
คือ พี่ก็อยากจะบอกน้องยิวนะว่าลิลลี่เขาแบบยังเด็ก คบกันไปก็ปวดหัวแล้วก็เหนื่อยใจเปล่าๆอ่ะพี่นี่โตแล้ว
พี่เจนกี่ปีพี่เจนกี่ปี
<laughs> ยกพี่
พี่เจน26พี่อยู่20กว่า21ว่าวันนั้น
หยิบแอด
พี่เจน26พี่อยู่21ห่างกัน5 ปี น้อง17
พี่โป๊ก
17ค่ะปีนี้17 ค่ะ
เออเที่ยงนะ
17 ค่ะ
อีโต๊กเดือนนู้
พี่เจนห่างกับพี่อยู่5 ปี
ห้าง เออห้าปีกัน
น้อง 17ปีอยู่21 ห่างกัน 4 ปี
สี่ปี
เล่ว่าใครเหมาะกันว่า
นี่มันวะ
มันมากเหลือลี่คือแบบอยากอีเดินไปห้องเธอนี่ เธอจะชอบใครก็ได้แต่อย่ามา
ถ้าพี่เจนอยากเดินมาห้องน้องน้องอยากจะบอกว่าน้องอยากเดินไปวังรมเมือง
เราไม่ควรชอบผู้ชายคนเดียวกัน
ฮะพี่เจนจบ
เอ้า
อืมไม่ใช่
ทุกคนคะบันทึกทันกด4ค่ะ
ไม่ใช่
รอบนี้กด4ค่ะบันทึกทันกด4ค่ะ
ไอ้หยอ
ทุกคนได้ยินไหมคะว่าเราไม่ควรชอบผู้ชายคนเดียวกันทุกคนต้องมองหนูด้วยว่าหนูเป็นคนขี้เล่นหรือเปล่า หนูเป็นคนขี้เล่นหนูบอกเลยหนูชอบคนหล่อทุกคนจำคำนี้ไว้ว่าอาหารตากับอนาคตมันไม่เหมือนกัน
วะ ไอ้หยอไม่ใช่คือพี่จะอธิบายว่าก็คือคนจิ้นพี่แล้วมันก็ไม่ควรไปจิ้นกับลิลลี่ไง
คำว่าไม่ควรจิ้นคนเดียวกับคำว่า ไม่ควรชอบคนเดียวกันไม่เหมือนกันค่ะ
นักเลยอ่ะลิลลี่ นี่ดีนะเขาไม่ได้เล่อยู่ตั้งเขาเล่นี่อายนะ
เฮ้ยไม่เลวอ่ะตัวเดียวแกมิน ตายเลย ความโป๊ะเป็นหนึ่งความโป๊ะยืนหนึ่ง
มันตีใจนะ
อ่ะพี่อยู่ดูอยู่เหรอ เอ้า
น้องยิวเม้นอยู่เห็นไหมฉันบอกแล้ว ยิวแคบแล้วหนึ่ง อืม
อืม
เหลวนะคะเหลวค่ะ
พี่ยิวบอกว่าเสียการอะไรนะคือเขาเป็นผู้ชายไงถ้าเขาจะชอบใครเขาควรจีบไม่ใช่ให้ผู้หญิงไปจีบ